พฤหัสที่1ค่ะ1กรกฎาคมแล้วนะคะ มาถึงเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วค่ะ
ตอนเธอรับปากใจใหญ่ถึงมาทำใจให้ฉันตรม
ฝนไม่ค่อยจะตกอีกแล้วค่ะ
โอ้มาลีเจ้าเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยชื่นชมใหญ่กลับมาทิ้งให้ตรมใจฉันระทมเพราะช่อมาลี คำคืนเดือนงายเธอจำได้ไหมเล่าเธอ ทั้งฉันและเธอเคยนัดเจอกันทุกที
เจ้าถิ่นเพื่อน
เก็บเอามาลามาร้อยมาลัยสวมในใจพี่
เจ้าถิ่น
แล้วยายมาลี ถึงมาลืมรักเรา ช่อมาลีต้องช้ำเพราะใครเขามาทำให้เจ้าเคยฝากใจไว้กับเราใจถึงมาเศร้า
ไปค่ะเดินกันเลย เดินกันเลยค่ะขึ้นเขา พฤหัสที่1กรกฎาคมค่ะ ฝนทำท่าจะตกแล้ว
สั่งเสียเมียเสียชวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวดูดีก็เมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัว แม่ตาก็มัวมืดหน้าเฝ้าชวนเมียเสียจนค่ำเมียก็เจ้ากรรมทำเฉยชาไหววอนเมียเสียพระจันทร์จ้าจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรี เฝ้าเมียเสียจนสวงสั่นมาไปด้วยกันไป เฝ้าชวนเมียเสียจนค่ำเมียก็เจ้ากรรมทำเฉยชาไหววอนเมียเสียพระจันทร์จ้าจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรีเศร้าเฝ้าเมียเสียจนสวงสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักที ที่คงสุขดีดีแน่
ที่1กรกฎาคมค่ะ
สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่ง
เพื่อน จันทร์ที่จนให้วันพฤหัสที่ 1 กรกฎาคมค่ะ
อยู่อินเดียเที่ยวไปเสียละเมียหัวใจ เมืองไหนไหนฉันเคยไปละฟันไกลสตรี
พฤหัสที่1 กรกฎาคม เข้าเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ
ที่ฮัชชาหาแฟนใหม่หาได้ไม่ดีครั้นคืนไทยนี่ดีนั้นสิหาหญิงไม่มา
ถึงยอดเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ
โอ้เมืองไทยอยู่ตรงไหนแล้วมันใกล้วิมานตาหวานหวานเหมือนจะหวานฉันอ่านอุรา
ผมทำท่าจะตกเพื่อนๆ ถึงยอดเขาแล้วนะคะ
ที่ฮันเลลงทะเลลงเลมายาฉันฝันไปว่าผู้สาวฟ้าละเลื้อยมาพันราง อกแขกหนุ่มมันร้อนมันรุมรนไฟ มันหลงอะไรอะไรมักใจ
ดังเพลงสวรรค์วิมานคนพลันลานฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันปลิวไปปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขกลางหาดรอเรื่องฟ้าร้องแรงลีลาติดลาแล้วเอง ปลื้มดื่มด่ำทั้งเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงพอรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเพียงหรือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเดินคลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุขาสวรรค์วิมานคนทันสุขสำเริงรา กลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล ดังเพลงสวรรค์วิมานคนทันลานฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันปลิวไปปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขกลางหาดรอเฟื่องฟ้าร้องแรงเวลาติดลาและเร่ง
น้องเอ๋ยงามนักขอสมัครรักเธอทุกตา
เรือล่องน้องคงโศกาเพราะว่าคง
แสนน้ำโสภาขอคืนที่ว่าได้ไหม
ทางดาวเรือจนเบื่อจนชินดังเบนซินหรือชื่อไวไฟเจอนารีแล้วเที่ยวเร็วไฟไม้ชื่นทัน
ค่ะ6 โมงเย็น วันพฤหัสที่1กรกฎาคมแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่1กรกฎาคมค่ะ ที่1กรกฎาคมนะคะทะเลหน้ากรมหลวง หลวงชุมพร ก็ยังมีชาวประมงมานะคะ มาหาปลา ที่1 กรกฎาคมพฤหัสที่1 กรกฎาคม นะคะเพื่อนๆวันนี้มายังไม่เจอเต้ค่ะ สีตาไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เจอเลย หาเต้ไม่เจอลูก เต้อยู่ตรงนี้เองเหรอ เต้แม่หาเต้ไม่เจอลูก เต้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  เต้เต้ไปกินไก่ลูกไป เต้ เต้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  เต้เต้ เต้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  เต้มาลูกมาไปกินไก่ไปลูกไป เต้กินโอวัลตินบำรุงนะ เต้นะบำรุงนะ เต้ <laughs> กินบำรุงนะลูกนะเต้นะเต้เต้เต้ กินหมดเลยบำรุงเลย ไปชิงเต้เอ้ยอุ้ย ว้า มาอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะ โอ้ย ไป 5:30 6 โมงแล้วค่ะ เข้ามาให้เต้ เต้แม่กลับก่อนลูก แม่ค่อยมาใหม่นะแม่กลับก่อนนะลูกนะแม่ค่อยมาใหม่เต้ เต้วันนี้ทำต้มเลือดหมูกินอีกแล้วค่ะ สูตรประจำบ้านเลยค่ะต้มเลือดหมูของที่บ้านเนี่ยเมนูของแม่จะไม่เหมือนที่อื่นที่ไหนๆเลยนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะทำกินกันบ่อยค่ะเวลาลดความอ้วนนะคะ ไม่ยากเลยอุปกรณ์ก็มีเลือดหมูเต้าหู้ วุ้นเส้นถั่วงอกต้นหอมหมูสามชั้น หอมแดงพริกไทยดำ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะใส่แป้งหวานนิดหน่อยเพื่อความนัว แค่นี้ค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันค่ะ